สวัสดีครับ ผม NT Advisor นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอัพค่าพลังและสกิลต่างๆ ในโหมด Master League นะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปในตัวเกมนะครับ แล้วก็เปิดโหมด Master League ที่เราเซฟเกมไว้นะครับ ต่อมาให้ออกไปที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ โดยวิธีกด Alternate แล้วก็แท็บพร้อมกันนะครับ แล้วไปเปิดโปรแกรมอัพค่าพลังและสกิลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ต่อมานะครับให้กดที่ปุ่มค้นหาแล้วก็เลือกเกม พี เอส แล้วกด Open แล้วก็กด Yes ครับ แล้วก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้ครับ ให้ขึ้นกากบาทสีแดง แล้วก็เปิดตัวเกมเข้ามาครับ ต่อมานะครับให้เข้าไปที่ฐานข้อมูลครับ ข้อมูลทีม แล้วก็ไปทีมที่เราเลือกไว้นะครับ ที่เราเล่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปที่รายชื่อนักเตะครับ นักเตะที่เลือกแนะนำจะเป็นอาเกโรครับ ตัวอื่นก็ทำได้ แต่เดี๋ยวจะทำคุณอาเกโรเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็กด Alternate Tab ครับ ออกไปหน้าจอ แล้วก็เข้าที่โปรแกรมนะครับ มันจะขึ้นชื่อคุณอาเกโร Height ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เวทน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ อายุ สามสิบ นะครับ มันจะตรงกับในเกมเลย ต่อมา จะเป็นความสามารถหรือสกิลนะครับ ตัวแรกจะเป็นความสามารถในเกมรุก เก้าสิบ นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนให้ดู กด Alternate Tab ครับออกมาตัวนี้นะครับ ความสามารถในเกมรุก เก้าสิบ จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเก้า ให้ดับเบิลคลิกตรงตัวเลขด้านหลังนะครับ มันจะขึ้นเหมือนที่ผมคลิกนะครับ แต่ถ้าเรามาคลิกตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าไม่ถูกต้อง ให้คลิกตรงตัวเลข เก้าสิบ มันจะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วกลับเข้าไปดูในเกมครับ ตอนนี้มันยังเป็น เก้าสิบ อยู่นะครับ ความสามารถในเกมรุก ให้เลื่อนขึ้นไปนักเตะคนหนึ่งครับ แล้วก็เลื่อนกลับมา เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเก้า แล้ว เราสามารถเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับ กดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำแปลให้นะครับว่า ภาษาอังกฤษตัวไหนแปลว่าอะไร เดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปภาพไว้ จะทำลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนมากกองหน้าก็จะอัพ ตัวแรกครับ ความสามารถในเกมรุก finishing การทำประตู แล้วก็ kick power speed สักเก้าสิบสอง แล้วก็ ก็ไม่อยากแนะนำให้ โกงเกมนะครับ มันจะไม่สนุกแต่บางทีมันก็ น้อยเกินไปครับค่าพลัง ตัวนี้กระโดดนะครับ จัมป์ เก้าสิบ กลับเข้าไปดูในเกมครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนให้เลย ต่อมา ที่จะแนะนำนะครับ จะเป็นการใช้เท้าข้างที่ถนัดและไม่ถนัด แล้วก็ฟอร์มการเล่น แล้วก็ความต้านทานการบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหน กด Alternate แล้วก็แท็บนะครับ ออกมาหน้าจอ เลื่อนลงมาครับ เพื่อนเห็นสามตัวล่างนี้ครับ สี่ตัวล่างนี้ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มการเล่นนะครับ มันจะลบ ให้เราหนึ่งค่า สมมติเราใส่ตรงนี้ห้ามันก็จะขึ้น ฟอร์มการเล่นก็จะขึ้นหก เราก็ใส่หกไปครับ มันจะได้เต็มเจ็ดพอดี กดโอเค ตัวนี้จะเป็นการต้านทานความบาดเจ็บนะครับ ก็ใส่สัก สองไปครับ มันก็จะได้สามพอดี ส่วนสองอันนี้จะเป็น เท้าข้างถนัดและไม่ถนัดนะครับ ก็ใส่เป็นสองไป สีตัวนี้นะครับ อันอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้ แล้วกลับไปดูในเกมครับ มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปแล้วก็เลื่อนกลับมา เห็นไหมครับ การใช้เท้าข้างที่ถนัดและไม่ถนัดจะเพิ่มเป็นสามแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ขึ้นเป็นเจ็ด ความต้านทานอาการบาดเจ็บก็เต็มสามพอดี ต่อมาจะเป็น ความสามารถพิเศษนะครับ แล้วก็ ภาพสไตล์การเล่นต่างๆ ทักษะหรือความสามารถพิเศษเดี๋ยว ต่อมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น สไตล์การเล่นนะครับ แบบจรวดทางเรียบ แล้วก็พวก นักเตะแข้งทองอะไรประมาณนี้ครับ นักเตะตัวจี๊ด ตัวนี้ ให้เราเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงที่ การเล่นของคอมเมื่อได้บอลนะครับ เมื่อกี้เราอัพไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปแล้วให้มันเปลี่ยนครับว่ามันจะเป็นให้ไหม ครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาจอมเทคนิคเร็วกว่ากระสุนวิ่ง ผ่าหนีฉีกตัวประกบ ผู้ เชี่ยวชาญการวางวางบอลยาวครับ ส่วนความสามารถพิเศษนะครับ ทักษะด้านบนนะครับ ก็ออกไปครับ มันจะอยู่ ถัดลงมานะครับ ตรงนี้ครับ Play Skill ตัวไหนแปลได้เดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ตัวนี้ก็ถ้าเราจะเพิ่มเราก็เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งเหมือนกันครับ ผ่านบอล แล้วก็ลองเข้าไปดูในตัวเกมครับ มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ สังเกตตรงความสามารถพิเศษ เลื่อนไปที่มาเลสแล้วก็เลื่อนกลับมาที่กุนอากิโล อ่าครับ เพิ่มขึ้นมาแล้ว ทักษะการโหม่งบอล การโยกตัวหลอก การยิงฟรีคิกต่างๆครับ มันก็จะเพิ่มทักษะให้นักเตะเรา ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ต่อมา จะเป็นตำแหน่งที่นักเตะเราถนัดนะครับ สังเกตตรงรูปสนามฟุตบอลสี่เหลี่ยมนี้ครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้าถนัดหน้าเป้าครับ ถ้าเราจะเพิ่มให้เขาเล่นกลางแล้วก็ปีกได้ด้วยล่ะ ตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับ กด Alternate Tab พร้อมกันเพื่อไปหน้าจอ เลื่อนลงมาครับ จะอยู่ตรงนี้ กองหน้ากองหน้าตัวรับ กองหน้าซ้าย กองหน้าขวา กองกองกลางตัวบุก ถ้าเราปรับเป็นสองคือมันจะเป็นสีเข้มคือจะถนัดมากนะครับ ถ้าปรับเป็นหนึ่งก็ เล่นได้แต่ไม่ค่อยถนัด ถ้าปรับเป็นศูนย์ก็ไม่ถนัดเลย สังเกตตรง กรอบสนามฟุตบอล ที่มีสีแดงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เขา ถนัด กองหน้าปีกซ้าย กองหน้าปีกขวา แล้วก็กองกลางนะครับ โดยวิธีเปลี่ยนเป็นเลขสองครับ แล้วก็กลับไปในเกมนะครับ เลื่อนขยับนักเตะไปตัวหนึ่งแล้วก็เลื่อนกลับมา มันก็จะเปลี่ยนนะครับ สังเกต ก็ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปครับ ต่อไปจะเป็นวิธีโหลดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัวนี้ครับ Gen Energy แล้วก็ตัว pes สองพันสิบเจ็ด ที่ปรับค่าพลังนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปใน ที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ Gen Energy นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้ง ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ครับ โหลดแป๊บเดียว ตอนนี้ผมก็โหลดเกมใน Steam อยู่ อยากจะช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ระวัง ตัวกันหน่อยนะครับ อันตรายครับ ก็กดเปิดนะครับ ติดตั้งเลย แต่ของผมติดตั้งแล้วนะครับ ของเพื่อนๆก็ กด I accept แล้วก็ next แล้วก็ next ไปเลยครับ อันนี้ของผมติดตั้งแล้วติดตั้งซ้ำไม่ได้ครับ ก็กดไปมันจะติดตั้งแล้วก็กด finish นะครับ เอาออกเลย มันจะได้เป็น Change Energy ตัวนี้มานะครับ แต่มันจะไม่มีตัวปรับค่าพลัง เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ จะเป็นตัวปรับค่าพลังอีกทีหนึ่ง ต้องติดตั้ง ไฟล์ โปรแกรม Change Energy แล้วก็ค่อยโหลดตัวนี้มา เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถึงจะเปิดได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ